วีค่ะเรื่องแรกเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวยังไง
ค่ะใช่ ก็พอได้รู้ว่าได้รับโอกาสมาเล่นหนังก็ตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยมาก่อนเลยก็มันเป็นโอกาสแรกแล้วก็เป็นหนังเกี่ยวกับเกมด้วย นี่ก็ชอบไปขี้โม้ว่าเล่นเกมเก่งก็ค่ะก็จะทำให้ดีที่สุดจะพยายามเต็มที่ค่ะ
ค่ะเรื่องการแสดงเราต้องเรียนเพิ่มเติมไหม
ค่ะก็คงต้องเรียน acting เพิ่มแล้วก็เวิร์กช็อปเยอะๆแล้วก็ทำการบ้านกับบทกับตัวละครเยอะๆเพราะว่ามันก็ค่อนข้างมีรายละเอียดค่อนข้างมากใช่
เหมือน character ก็ใกล้เคียงกับเราด้วย
ก็ใกล้เคียงนะคะแต่ว่าเขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่าหนูอะไรประมาณนี้
ค่ะปกติเราเกรียนไหมเรื่องเกมเนี่ย
หนูก็ไม่ได้แบบเป็นเด็กเกรียนอะไรขนาดนั้นก็เล่นๆแล้วสนุกเฉยๆไม่แบบว่าไม่พิมพ์พิมพ์ยับพิมพ์ด่ายับอะไรไม่เอาไม่เอา
เราติดขนาดไหนคะดีกรีความแบบเล่นเกมของเรา
โอ้เคยติดแบบเล่นแล้วก็ไปโรงเรียนนะคะไม่นอนก็คือเล่นแล้วก็ไปโรงเรียนเลย
ไหวอะคะไหว
ใช่ นานแล้วสมัยติดเกมตอนยังไม่ได้เข้า บี เอ็น เค ค่ะก็เหมือนแบบที่จริงเราเราเล่นได้แค่ช่วงบ่ายสามถึงหกโมงแล้วพี่ชายก็จะกลับมาเล่นต่อถึงตีสองหนูก็คลานลงมาเล่นต่อตีสองถึงหกโมงเช้าแล้วก็ไปเรียนต่อ
มัน
ใช่ช่วงนั้นติดมาก
มันต้องขนาดนั้นเลยนะตอนนั้นอะไรมันถึงแบบเฮ้ยเราต้องเล่นให้ได้
มันรู้สึกมันติดไปแล้วอะมันสนุกแล้วเราก็อยากเล่นใช่แต่ว่าพอเราพอเข้า บี เอ็น เค มาก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งแล้วก็คงต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
ต้องแบ่งเวลายังไงบ้างคะพอเราแบบเอ้ยเรียนด้วยทำงานด้วยแล้วไหนจะเรื่องส่วนตัวเวลา
ก็ถ้าเรื่องเล่นเกมคือถ้าหนูมีงานตอนเช้าหรือว่ามีธุระต้องไปทำก็จะไม่เล่นตอนกลางคืนค่ะก็จะไม่เล่นเลยเพราะว่าไม่งั้นจะตื่นไม่ไหว
อย่างตอนนี้มาเล่นหนังต้องกลับไปเล่นใหม่ไหม
ไม่อันนี้มันก็แบ่งเวลายากอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องพยายามใช่ค่ะ
ค่ะ กับ บี เอ็น กับบทบาท บี เอ็น เค ตอนนี้เป็นยังไงบ้างโฟลแล้วหรือว่าเฮ้ยทำความเข้าใจกับมันได้หรือยังในชีวิตเลย
ก็พยายามอยู่ค่ะคิดว่าก็เริ่มชินแล้วในวงการนี้ในวงการ บี เอ็น เค
ค่ะ
มันวางตัวลำบากไหมคะสำหรับเราอายุยังน้อยด้วย
ก็ลำบากค่ะแบบว่าเหมือนแบบต้องวางตัวกับผู้ใหญ่เพราะว่าเราก็ต้องเข้าสังคมเยอะใช่ก็ต้องฝึกฝึกกันไป
อืม เออความเป็น
แล้วแฟนแฟนๆเองอะค่ะเราต้องแบบเอ้ย
กับ
friendly มากขึ้นไหมหรือว่าเปลี่ยนบุคลิกตัวเอง
ความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยหายไปบ้างไหม
ก็หนูว่าหนูเป็นที่เขามาติดตามหนูเพราะว่าหนูเป็นตัวของตัวเองหนูก็เลยแบบก็อยากแค่แบบยิ้มให้ทุกคนเฉยๆก็คงไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทุกคนก็คงชอบหนูใช่ไหม
ปกติเราแบบเป็นคนแบบร่าเริงสดใสแบบนี้ตลอดไหม
<laughs> ก็ตลอดนะคะถ้าอยู่กับแฟนคลับก็จะร่าเริงสดใส
อืม
ยกเว้นวันที่รีบๆก็จะหน้ามุ่ยนิดนึงใช่
ทุกวันนี้หมายถึงว่าการแบ่งเวลาตัวเองกับแฟนคลับเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะมันต้องแบบกินเวลาเราไปมากไหม
ไม่นะคะแบบเวลาว่างๆก็มานั่งอ่าน ดี เอ็ม ที่แฟนคลับส่งมาแล้วก็อ่านแบบ feedback ที่เขาพูดถึงในแอป Twitter อะไรอย่างงี้ก็ไม่ถือว่ากินเวลามากเพราะว่าหาเวลามาอ่านใช่
ค่ะเรียกว่าหลายๆคนอาจจะเจอแบบคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดี
อืม
ใช่ก็
อย่างเรามี
ตัววีมีมีที่จัดการตัวเองในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
หนูก็อ่านนะคะคอมเมนต์ไม่ดี แต่ก็มันก็มีความที่เอาเก็บมาคิดมากบ้าง แต่ว่าแบบเราก็ไปปรึกษาพี่รุ่นพี่หรือว่าปรึกษาทางครอบครัวเขาก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากก็ทำให้เราทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดก็พอ
เคยมีที่ทำให้เรารู้สึกแบบแย่ไปเลยไหมบ้าง
แบบนอยไปเลยอะไรเงี้ย
เคยค่ะ เคยแบบว่าเครียดมากแบบว่าทำไม ทำไมถึงมันมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรออะไร
เขาติชมเราว่ายังไงคะเราถึงได้แบบ
คือมันเป็นเรื่องที่มันนิ่งน้องน้องนิ่งน้องน้องแนงเขาเขาแบบพูดมาว่าแบบว่า ทำไมต้องใช้คำว่าครับ ซึ่งเป็นผู้หญิง หนูก็เอ๊ะต่อไปนี้หนูไม่ใช้แล้วดีไหมหนูก็เครียดตอนนั้น
อ๋อ
ก็หนูร้องไห้ด้วยอะโอ้ <laughs> ไม่รู้ว่าหนูก็แบบว่าอ้าวทำไมอะใช้ครับแล้วมันผิดตรงไหนอะไรอย่างงี้
คือเราติดพูดครับหรือ
ใช่ติดแบบฮะครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นทอมเนาะ
ไม่ได้เป็นหนูเป็นผู้หญิงนะคะ
เออจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงอะคะวีอย่างวีอาจจะแบบเอ้ยเพิ่งเข้ามาในวงการแล้วอาจจะไม่ได้มีภูมิต้านทานมากเหมือนพี่ๆเขา
เออ เล่นเกมค่ะ
ช่วยได้
ช่วยได้ ก็จะทำให้เหมือนเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลย ก็จะไม่คิดมาก
อืม
ไปคิดมากในเกมแทนนะไม่ใช่
ลดการอ่านคอมเมนต์อะไรพวกนี้ลงมั้งไหม
ไม่ลดค่ะอ่านเลย <laughs> ไม่รู้ก็อยากอ่านค่ะถึงว่ามันจะเป็นคอมเมนต์แย่ๆแต่ก็คิดว่าตัวเองก็เริ่มจัดการกับมันได้แล้ว
มีคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าเออปรับเอามาปรับปรุงได้หรืออะไร
ก็ ตั้งใจทำงานอะไรอย่างงี้ว่าฝึกพูดบ่อยๆ เพราะว่าหนูเป็นคนแบบ skill เอ็ม ซี ค่อนข้างยากอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยก็มีอันเนี้ยแหละค่ะที่แบบว่าได้มาบ่อยมาก
เรียกว่าต้องปรับตัวปรับตัวกันเยอะพอสมควรสำหรับ
ใช่ค่ะ
อืมตอนคือ บี เอ็น เค มันก็มีการจัดอันดับในวงเราเครียดเรากังวลเรื่องนี้ไหมคะ
จัดอันดับ ไม่นะคะ ตรงไหนก็อยู่ได้ <laughs> ขอแค่ให้หนูได้อยู่ใน บี เอ็น เค ก็พอ <laughs> แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เออดูเราเป็นคนมองโลกในแง่บวกมากเลย
ใช่ค่ะ
เออก็ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบเอ้ยถ้าซิงเกิลนี้อันดับจะตกลงไปหรือซิงเกิลหน้ามันจะเพิ่มขึ้น
อืมใช่ค่ะ ก็ happy ที่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะ
ต่อไปนี้จะได้เห็นงานที่มากขึ้นของวี
สาธุค่ะ หนูก็หวังอย่างนั้นว่าหนูจะมีงานมากขึ้น แต่ว่าทำตรงนี้ก่อนให้ดีที่สุด ถ้าหนูทำตรงนี้ดีที่สุดก็คงมีงานมากขึ้นฝากด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ